สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอเข้าเมืองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศที่เราจะมา react เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ สิ่งที่ตอมอจะมาทำการ react นั่นก็คือ ซีรีส์เรื่อง Let's Fight Ghost คู่ไฟไฝว้ผีนะครับผม ซึ่ง ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ได้แฟรนไชส์มาจากประเทศเกาหลีนะครับผมซึ่งมี แท็กยอนเป็นพระเอกนะครับผมและก็นางเอกชื่อ จำไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> แต่ในเรื่องชื่อ คิมยอนจีนะจ๊ะ ซึ่งเรามีความคาดหวังสูงว่า ไทยอ่ะจะทำได้ดีแค่ไหนเว้ย คือนางเอกของเกาหลีก็ทำไว้ได้ดี แล้วออนมาเล่น ซึ่งออนก็คือสร้างบทบาทพอสมควรก็ หวังว่าน่าจะ มีความดีงาม แล้วก็เซนกับแท็กยอนอุ้ยค่อนข้างต่างอยู่นะว่าไม่ได้ แต่เรามั่นใจว่าเซนต้องทำได้ เพราะว่า ผ่านงานมาเยอะนะจ๊ะ ปะขอเล่าคร่าวๆเนาะก็มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนเห็นผีกับ วิญญาณสาวนะจ๊ะเขาก็มาเจอกันผ่านนั้นผ่านนี่มาเจอกันจนเป็นคู่หูปราบผีขึ้นมา มีหนึ่งคนกับหนึ่งดวงวิญญาณที่จะติดหนึบกันไปแต่ละที่เพื่อไป กำจัดผีนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู teaser คู่ไฟไฝว้ผี teaser ตัวแรกกันเลยครับ เดี๋ยวเราดูจบแล้วเราจะมาดูว่า
ความสามารถพิเศษของผมก็คือ
แต่ละฉากเป็นท่อนไหนอะไรยังไงนะครับ
ผมเห็นผี
โอ้ CG สวย CG เหมือนเกาหลีเลยอะนั่นอะมันมีความเงาเหมือนเกาหลีอะแบบ
แล้วผมก็อัดผีได้ด้วย
ออร่าดำอะมันมีออร่าดำเหมือนเกาหลีอะ เนี่ย เฮ้ยเหมือนเกาหลีมากเลยอะทุกคนเหมือนเกาหลีมากอ่ะเดี๋ยวต้องมีจะขอคุยเป็นซีนๆไปนะซีนเนี้ยมันน่าจะเป็นซีนที่นางเอกอะจ้างพระเอกอะมา ปราบผีที่โรงเรียน ซึ่งนางเอกจ้างพระเอกในราคาที่สูง เหมือนจ้างให้แบบพระเอกมาก่อน แล้วได้ไม่ได้ก็คือ ค่อยว่ากันเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
ความสามารถ
เนี่ยไอ้เป็นคนพิมพ์
พิเศษของผมก็คือ ผมเห็นผี
อันนี้ก็เป็น feel แบบว่า ฉากแรกๆเหมือนกันพระเอกแปรงฟันแล้วก็เจอผีแล้วก็เดี๋ยวน่าจะแล้วก็เดี๋ยวทำร้ายผี แต่ที่สำคัญมีความไทยแลนด์นะไทยแลนด์ก็คือเสื้อรอดอหนึ่งนะทุกคนเสื้อรอดอที่ สีเขียวเอ้ยตราสีเหลืองอย่างเงี้ยก็คือมีความไทย ก็คือเปลี่ยนจากเกาหลีมาเป็นไทยค่อนข้างพอสมควรเนี่ย แต่เนี่ยชอบความออร่าและ CG ของผีเนี่ยคือเหมือนเกาหลีมาก เหมือนเกาหลีนี่คิดว่าเกาหลีก็น่าจะดูด้วย เนี่ยเหมือนเกาหลีเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ฉากต่อสู้ที่โรงเรียนนะครับ อันนี้ไม่รู้ที่ไหน เดี๋ยวเราไปรอรับชมรับฟังกันอีกทีหนึ่ง ในตอนที่มันออกนะครับผม โอเค ต่อไป teaser พูดไม่ถูกเลยครับเนี่ย teaser ที่2แล้วนะครับ เราจะมาดูว่ามันมีฉากอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาไหมแล้วก็ฉากแต่ละฉากมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมโอเคไปดูกันเลย เหมือนเดิมนี่เหมือนเดิม เฮ้ยเมื่อกี้มันจะมีมีดดาบอะมีดดาบอุ้ยเขาเรียกว่าอะไรมีดดาบ เนี่ยดาบเนี่ยมันจะเป็นดาบของ ในเกาหลีคือพระเนาะแต่อันนี้น่าจะเป็นพราหมณ์หรือว่าเป็นหมอผีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูว่าใครจะแสดงเป็นหมอผีนะ ซึ่งนางจะมากำจัดนางเอกนะเข้าใจผิด แต่นางเอกต่อสู้เก่งมาก ทำได้ดีออนทำได้ดี และฉากนี้ก็คือเหมือนในเกาหลีเดะเลยก็คือ เฟี้ยงหนังสือแต่ไกลมาโดนหัวพระเอกตบ
ได้นะ
เนี่ย CG ดี CG ดี CG คือดีมาก คู่ไฟไฟผี อ่ะ teaser ก็คือ teaser ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม อ่ะโอเคครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ teaser ทั้ง2ตัวของ Let's Fight Ghost คู่ไฟไฟผีนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตื่นเต้นมากเลยทุกคนลุ้นมากเลยเพราะว่าเราดูของเกาหลีแล้วเรารู้สึกอินแล้วเราก็รู้สึกแบบหลงรักนางเอกหลงรักพระเอก เขามีความแบบนั่นนี่นั่นแล้วมีอีกหลายบุคลิกหลายตัวละครมากเลยที่ต้องมีคาดหวังว่าคนที่มาเล่นอ่ะจะต้องทำได้ดี ดีกว่าเกาหลีได้ยิ่งดีอย่างเงี้ย ใครที่เป็น FC ออนหรือว่า FC เซนนะครับผมฝาก บอกรายละเอียดคร่าวๆของการฉายหนังหรือว่าของเรื่องนี้ที่ทำไมข้ามไปด้วยนะครับผม เพื่อที่เราได้ติดตามไปด้วยกันเนาะโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตเมย์ด้วยนะครับผมที่สำคัญ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะโอเคจ้าวันนี้ตเมย์ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะจ๊ะ แล้ววันนี้ ฮอกกี้กลัวจังเลยไปแล้วจ้าบ๊ายบาย